เขา ตำสมหุงปลาทู เอ้อ เขาทาได้นี่เด้อ เขาทาเป็นเรือเหาะเลยบัด
เสียบขึ้นอย่างนี้จ้ะ
ห่วย ถ้าเป็นปลาทูมานี่ข่อยบอกข่อยจ้องขี่ปลาทูก่อนล่ะ อ้าวมันแซ่บเนาะขี่ปลาทูเนาะทั้งในขี่ปลาทูมีไข่นำเนาะ เป็นหยังข่อยคือสิบ่มัก เบิดแต่มักเท่านั้นแหล้ว จำก็ตำสมหุงได้พี่โอเลยข่อยจะได้แซ่บ ปวด กินมือแซ่บกว่ากินได้สอนแล้วสอนนะให้ก็บ่กินเลยกินมือแซ่บกว่าตัวนี้ โทโท เออ ทำยังไงครับ สอนมีเพิ่นบ่ใส่ดอกครับผมสู้กินมือบ่ได้ครับเพิ่นว่า สาไปล้างมือไว้แล้วสะอาดแล้วเพิ่นว่า อืมนี่ครับ นั่น
อร่อยนะ
แซ่บครับแซ่บแซ่บ แม่นแท้มื้อใหม่ได้เฮ็ดเมี่ยงปลาทูเนาะ
ค่ะ
เมี่ยงปลาทูนี่ โตเฮ็ดตำตำน้ำพริกนี่
ตอนบะหมี่ก็อย่าลืมนะคะมือก็ใส่ได้นะ
เออมือก็ใส่ได้ครับ
ใช้มือให้เป็นประโยชน์
ครับมือก็ใส่ได้ครับ
มีก็ใช้ได้นะคะ
กินมือครับมื้อนี้ ช้อนมีก็บ่ใส่ครับ สู้มือบ่ได้ครับตอนนี้
กินแซ่บ
ต้องแซ่บ
ใช่ใช่ ต้องหยุดย้ำ
อืม บ่ทันใจกินมือดีกว่าครับ
อืม
แซ่บกว่ากันหลาย
ลูกหมูข่อยก็มี
ลูกหมูใส่อีก เจ้าเคยไปต่างประเทศบ่พี่โอ
มันเพราะ เป็นลูกของผู้นั้นกัน
เจ้าเคยไปเจ้าเคยไปต่างประเทศบ่
นะ
เจ้าเคยไปต่างประเทศบ่
เป็นยัง
ถามก่อนเจ้าเคยไปบ่
ไปเยอะ
ประเทศใด
อืม ลืมซื้อ
บรูไนแอฟริกา ยู เอส เอ ฟิลิปปินส์ฮ่องกง
อืมข่อยลืมเสือข่อย
เจ้าเคยไปแม่นบ่
เคย
ไปไสไปไปประเทศใด
ยังว่าข่อยลืมซื้อนี่ละ อืม
อยู่โซนไหนโซนยุโรปหรือโซนเอเชีย
ไก่ก็มั่ว อืม
เจ้าเคยไปเจ้าก็ต้องมีวีซ่ามีพาสปอร์ตติคันว่าซั่น
นี่ มันก็เป็นไป อดีตเนาะ
ตั้งแต่เกิดจากท้องพ่อท้องแม่มานี่พ่อเจ้าชื่อหยังแม่เจ้าชื่อหยัง
เจ้าสิถามไปเฮ็ดหยัง
เอ้าก็ให้ข้อยถามแหน่เป็นหยัง ข้อยอยากรู้แหมข้อยอยู่ใกล้เจ้ามานี่ตั้งโดนข้อยบ่เคยถามเจ้าจักเทื่อแหม
เอาข้อยถามเจ้าได้บ่นี่
ถามติล่ะ
อืม
แน่
ไปถามเป็นหยังมันบ่ยังมันบ่ดี
มันบ่ดีจั่งใดถามชื่อพ่อชื่อแม่เนาะข้อยบ่ได้เอามาล้อเลียนเนาะ
บ่แล้ว บ่ล้อเลียนหรอกแต่ว่าถามมันบ่ดีหรอกเขาบ่ให้ถามก็อย่าถาม
อืม
ใช่
เจ้าอยู่อำเภอน้ำพองเจ้าอยู่บ้านหยัง
มาก จ้ะ
บ้านหนองสอง
หมายมันบ่ยอม
อ๋อบ้านโนนพะยอม แต่เด็กน้อยจนใหญ่พู้น แต่มาอยู่พัทยาจักปี
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปี
บ้านเนาะ
เจ้าเคยซื้อเรือนอยู่แถวใดพัทยานี่
ต่างอยู่
นั่นแหละเจ้าเคยซื้อเรือนอยู่แถวใดอยู่พัทยา เจ้าเคยซื้อเรือนอยู่ไสพัทยา
หลายหม่องโพด
หลายหม้องโพด
กล้าดีเนาะ จังได๋อยู่หั่นเออ
อืม
เงียนข่อยแท้ๆเนาะ
อืม
เออข่อยซื้อ
ขนาดขนาดห้องเจ้าแท้ๆคือให้ข้อยเช่าคันว่าซั่น
ข่อยไม่ให้เศร้าเดี๋ยวนี้เจ้าของเฮ็ดตัวเจ้าของเองโอ้โห
เจ้าคือให้ข้อยข้อยจ่ายค่าห้องให้คัน
บ่ได้ให้จ่ายให้
แน่ บ่ให้จ่ายให้เจ้าสิได้อยู่
เฮ็ดเจ้าเฮ็ดตัวของเจ้าเอง ข่อยเป็นคนบอกคนเว้าแล้ว เจ้าเฮ็ดตัวของเจ้าเองแล้วมาพานใส่แต่ข่อยจังซี่ล่ะ
เอ้าก็อ้ายถามเนาะ
โอ้โหนี่บ่
แซ่บแล้วบ่เบิดแล้วบ่
จ้า